บ้าง เราจักมีสัญญาก็มิใช่ ไม่มีสัญญาก็มิใช่บ้าง สมนุปัสสนาสูตรที่ห้าจบ หก ขันธสูตรว่าด้วยขันธ์ สี่สิบแปด เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงขันธ์ห้าประการ และอุปทานขันธ์ห้าประการ เธอทั้งหลายจงฟัง ขันธ์ห้าประการอะไรบ้าง คือหนึ่ง รูปอย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งที่เป็นอดีต อนาคต และปัจจุบัน ภายในหรือภายนอก หยาบหรือละเอียด เลวหรือประณีต ไกลหรือใกล้ก็ตาม นี้เรียกว่ารูปขันธ์ สอง เวทนาอย่างใดอย่างหนึ่ง สาม สัญญาอย่างใดอย่างหนึ่ง สี่ สังขารเหล่าใดเหล่าหนึ่ง ทั้งที่เป็นอดีต อนาคต และปัจจุบัน ภายในหรือภายนอก หยาบหรือละเอียด เลวหรือประณีต ไกลหรือใกล้ก็ตาม นี้เรียกว่าสังขารขันธ์ ห้า วิญญาณอย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งที่เป็นอดีต อนาคต และปัจจุบัน ภายในหรือภายนอก หยาบหรือละเอียด เลวหรือประณีต ไกลหรือใกล้ก็ตาม นี้เรียกว่าวิญญาณขันธ์ ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้เรียกว่าขันธ์ห้าประการ อุปทานขันธ์ห้าประการอะไรบ้าง คือ หนึ่ง รูปอย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งที่เป็นอดีต อนาคต และปัจจุบัน ภายในหรือภายนอก หยาบหรือละเอียด เลวหรือประณีต ไกลหรือใกล้ก็ตาม ประกอบด้วยอาสวะ เกื้อกูลแก่อุปทาน นี้เรียกว่ารูปูปทานขันธ์ อุปทานขันธ์คือรูป สอง เวทนาอย่างใดอย่างหนึ่ง ไกลหรือใกล้ก็ตาม ประกอบด้วยอาสวะ เกื้อกูลแก่อุปทาน นี้เรียกว่า เวทนูปทานขันธ์ อุปทานขันธ์คือเวทนา สาม สัญญาอย่างใดอย่างหนึ่ง ไกลหรือใกล้ก็ตาม ประกอบด้วยอาสวะ เกื้อกูลแก่อุปทาน นี้เรียกว่าสัญญูปทานขันธ์ อุปทานขันธ์คือสัญญา สี่ สังขารเหล่าใดเหล่าหนึ่ง ประกอบด้วยอาสวะ เกื้อกูลแก่อุปทาน นี้เรียกว่าสังขารูปทานขันธ์ อุปทานขันธ์คือสังขาร ห้า วิญญาณอย่างใดอย่างหนึ่งทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน ไกลหรือใกล้ก็ตาม ประกอบด้วยอาสวะเกื้อกูลแก่อุปทาน นี้เรียกว่าวิญญาณูปทานขันธ์ อุปทานขันธ์คือวิญญาณ ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้เรียกว่าอุปทานขันธ์ห้าประการ ขันธสูตรที่หก จบ เจ็ด โสนสูตรว่าด้วยโสนคหบดีบุตร สี่สิบเก้า ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเวฬุวัน สถานที่ให้เหยื่อกระแต เขตกรุงราชคฤห์ ครั้งนั้น บุตรของคหบดีชื่อโสนะเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับโสนคหบดีบุตรดังนี้ว่า โสนะ ก็สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่ง พิจารณาเห็นว่าเราเลิศกว่าเขา หรือพิจารณาเห็นว่าเราเสมอเขา หรือพิจารณาเห็นว่า เราด้อยกว่าเขา ด้วยรูปที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรผันเป็นธรรมดา ที่เป็นเช่นนี้มิใช่อะไรนอกจากการไม่เห็นความเป็นจริง พิจารณาเห็นว่าเราเลิศกว่าเขา หรือพิจารณาเห็นว่าเราเสมอเขา หรือพิจารณาเห็นว่าเราด้อยกว่าเขา ด้วยเวทนาที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรผันเป็นธรรมดา ที่เป็นเช่นนี้ไม่ใช่อะไร นอกจากการไม่เห็นความเป็นจริง พิจารณาเห็นว่าด้วยสัญญาที่ไม่เที่ยง พิจารณาเห็นว่าเราเลิศกว่าเขา หรือพิจารณาเห็นว่าเราเสมอเขา หรือพิจารณาเห็นว่าเราด้อยกว่าเขา ด้วยสังขารที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรผันเป็นธรรมดา ที่เป็นเช่นนี้ไม่ใช่อะไร นอกจากการไม่เห็นความเป็นจริง พิจารณาเห็นว่าเราเลิศกว่าเขา หรือพิจารณาเห็นว่าเราเสมอเขา หรือพิจารณาเห็นว่าเราด้อยกว่าเขา ด้วยวิญญาณที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรผันเป็นธรรมดา ที่เป็นเช่นนี้ไม่ใช่อะไร นอกจากการไม่เห็นความเป็นจริง โสนะ ส่วนสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่ง ไม่พิจารณาเห็นว่าเราเลิศกว่าเขา บ้างไม่พิจารณาเห็นว่าเราเสมอเขาบ้าง ไม่พิจารณาเห็นว่าเราด้อยกว่าเขาบ้าง ด้วยรูปที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรผันเป็นธรรมดา ที่เป็นเช่นนี้ไม่ใช่อะไร นอกจากการเห็นความเป็นจริง ไม่พิจารณาเห็นว่าด้วยเวทนาที่ไม่เที่ยง ไม่พิจารณาเห็นว่าด้วยสัญญาที่ไม่เที่ยง ไม่พิจารณาเห็นว่าด้วยสังขารที่ไม่เที่ยง ไม่พิจารณาเห็นว่าเราเลิศกว่าเขาบ้าง ไม่พิจารณาเห็นว่าเราเสมอเขาบ้าง ไม่พิจารณาเห็นว่าเราด้อยกว่าเขาบ้าง ด้วยวิญญาณที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรผันเป็นธรรมดา ที่เป็นเช่นนี้ไม่ใช่อะไร นอกจากการเห็นความเป็นจริง โสนะเธอจะเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร รูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุข เป็นทุกข์พระพุทธเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรผันเป็นธรรมดา ควรหรือที่จะพิจารณาเห็นสิ่งนั้นว่า นั้นของเรา เราเป็นนั่น นั่นเป็นอัตตาของเรา ข้อนั้นไม่ควรเลยพระพุทธเจ้าค่ะ เวทนาเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าค่ะ สัญญาสังขารวิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุข เป็นทุกข์พระพุทธเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรผันเป็นธรรมดา ควรหรือที่จะพิจารณาเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรา เราเป็นนั่น นั่นเป็นอัตตาของเรา ข้อนั้นไม่ควรเลยพระพุทธเจ้าค่ะ โสนะเพราะเหตุนั้นแลรูปอย่างใดอย่างหนึ่งทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน ภายในหรือภายนอก หยาบหรือละเอียด เลวหรือประณีต ไกลหรือใกล้ก็ตาม รูปทั้งหมดนั้นเธอพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา เราไม่เป็นนั่น นั่นไม่ใช่อัตตาของเรา เวทนาอย่างใดอย่างหนึ่ง สัญญาอย่างใดอย่างหนึ่งสังขารเหล่าใดเหล่าหนึ่ง วิญญาณอย่างใดอย่างหนึ่งทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน ภายในหรือภายนอก หยาบหรือละเอียด เลวหรือประณีต ไกลหรือใกล้ก็ตาม วิญญาณทั้งหมดนั้นเธอพึงเห็นด้วยด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา เราไม่เป็นนั่น นั่นไม่ใช่อัตตาของเรา โสนะ อริยสาวกผู้ได้สดับเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรูป ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในเวทนา ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในสัญญาย่อมเบื่อหน่ายแม้ในสังขารย่อมเบื่อหน่ายแม้ในวิญญาณ เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดจิตจึงหลุดพ้น เมื่อจิตหลุดพ้นแล้วจึงรู้ว่าหลุดพ้นแล้วรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว ไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไป โสนสูตรที่เจ็ดจบ แปด ทุติยโสนสูตรว่าด้วยโสนคหบดีบุตรสูตรที่สอง ห้าสิบ ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเวฬุวัน สถานที่ให้เหยื่อกระแต เขตกรุงราชคฤห์ ครั้งนั้นบุตรของคหบดีชื่อโสนะเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้ว นั่งณที่สมควร พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับโสนะคหบดีบุตรดังนี้ว่า โสนะ ก็สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งไม่รู้ชัดรูป ไม่รู้ชัดความเกิดแห่งรูป ไม่รู้ชัดความดับแห่งรูป ไม่รู้ชัดปฏิปทาที่ให้ถึงความดับแห่งรูป ไม่รู้ชัดเวทนา ไม่รู้ชัดความเกิดแห่งเวทนา ไม่รู้ชัดความดับแห่งเวทนา ไม่รู้ชัดปฏิปทาที่ให้ถึงความดับแห่งเวทนา ไม่รู้ชัดสัญญา ไม่รู้ชัดสังขาร ไม่รู้ชัดความเกิดขึ้นแห่งสังขาร ไม่รู้ชัดความดับแห่งสังขาร ไม่รู้ชัดปฏิปทาที่ให้ถึงความดับแห่งสังขาร ไม่รู้ชัดวิญญาณ ไม่รู้ชัดความเกิดขึ้นแห่งวิญญาณ ไม่รู้ชัดความดับแห่งวิญญาณ ไม่รู้ชัดปฏิปทาที่ให้ถึงความดับแห่งวิญญาณ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นเราไม่จัดว่าเป็นสมณะในหมู่สมณะ หรือไม่จัดว่าเป็นพราหมณ์ในหมู่พราหมณ์ ทั้งท่านเหล่านั้นก็ไม่ทำให้แจ้งประโยชน์แห่งความเป็นสมณะ หรือประโยชน์แห่งความเป็นพราหมณ์ ด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน โสนะส่วนสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งรู้ชัดรูปรู้ชัดความเกิดขึ้นแห่งรูปรู้ชัดความดับแห่งรูปรู้ชัดปฏิปทาให้ถึงความดับแห่งรูป รู้ชัดเวทนา รู้ชัดสัญญา รู้ชัดสังขาร รู้ชัดวิญญาณ รู้ชัดความเกิดขึ้นแห่งวิญญาณ รู้ชัดความดับแห่งวิญญาณ รู้ชัดปฏิปทาให้ถึงความดับแห่งวิญญาณ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้น เราจัดว่าเป็นสมณะในหมู่สมณะ และจัดว่าเป็นพราหมณ์ในหมู่พราหมณ์ ทั้งท่านเหล่านั้นก็ทำให้แจ้งประโยชน์แห่งความเป็นสมณะ หรือประโยชน์แห่งความเป็นพราหมณ์ ด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน ทุติยโสนสูตรที่แปดจบ เก้า นันทิกะขยะสูตร ว่าด้วยการสิ้นความเพลิดเพลิน ห้าสิบเอ็ด เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเห็นรูปที่ไม่เที่ยงนั้นแล้วว่าไม่เที่ยง ความเห็นนั้นของเธอเป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อเธอเห็นโดยชอบก็ย่อมเบื่อหน่าย เพราะสิ้นความเพลิดเพลินจึงสิ้นความกำหนัด เพราะสิ้นความกำหนัดจึงสิ้นความเพลิดเพลิน เพราะสิ้นทั้งความเพลิดเพลิน และความกำหนัดจิตจึงหลุดพ้น เราเรียกว่าหลุดพ้นดีแล้ว ภิกษุเห็นเวทนาที่ไม่เที่ยงนั้นแล้วว่าไม่เที่ยง ความเห็นนั้นของเธอเป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อเธอเห็นโดยชอบ ก็ย่อมเบื่อหน่าย เพราะสิ้นความเพลิดเพลินจึงสิ้นความกำหนัด เพราะสิ้นความกำหนัดจึงสิ้นความเพลิดเพลิน เพราะสิ้นทั้งความเพลิดเพลิน และความกำหนัด จิตจึงหลุดพ้น เราเรียกว่าหลุดพ้นดีแล้ว ภิกษุเห็นสัญญาที่ไม่เที่ยงนั้นแล้วว่าไม่เที่ยง ภิกษุเห็นสังขารที่ไม่เที่ยงนั้นแล้วว่าไม่เที่ยง ความเห็นนั้นของเธอเป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อเธอเห็นโดยชอบก็ย่อมเบื่อหน่าย เพราะสิ้นความเพลิดเพลินจึงสิ้นความกำหนัด เพราะสิ้นความกำหนัดจึงสิ้นความเพลิดเพลิน เพราะสิ้นทั้งความเพลิดเพลินและความกำหนัด จิตจึงหลุดพ้น เราเรียกว่าหลุดพ้นดีแล้ว ภิกษุเห็นวิญญาณที่ไม่เที่ยงนั้นแล้วว่าไม่เที่ยง ความเห็นของเธอนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อเธอเห็นโดยชอบก็ย่อมเบื่อหน่าย เพราะสิ้นความเพลิดเพลินจึงสิ้นความกำหนัด เพราะสิ้นความกำหนัดจึงสิ้นความเพลิดเพลิน เพราะสิ้นทั้งความเพลิดเพลินและความกำหนัดจิตจึงหลุดพ้น เราเรียกว่าหลุดพ้นดีแล้ว นันทิกะขยะสูตรที่เก้าจบ สิบ ทุติยนันทิขยสูตร ว่าด้วยการสิ้นความเพลิดเพลิน สูตรที่สอง ห้าสิบสอง เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงมนสิการรูปโดยแยบคาย และจงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งรูปตามความเป็นจริง เมื่อภิกษุมนสิการรูปโดยแยบคาย และพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งรูปตามความเป็นจริง ก็ย่อมเบื่อหน่ายในรูป เพราะสิ้นความเพลิดเพลินจึงสิ้นความกำหนัด เพราะสิ้นความกำหนัดจึงสิ้นความเพลิดเพลิน เพราะสิ้นความเพลิดเพลินและความกำหนัด จิตจึงหลุดพ้น เราเรียกว่าหลุดพ้นดีแล้ว เธอทั้งหลายจงมนสิการเวทนาโดยแยบคาย และจงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งเวทนาตามความเป็นจริง เมื่อภิกษุมนสิการเวทนาโดยแยบคาย และพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งเวทนาตามความเป็นจริง ก็ย่อมเบื่อหน่ายในเวทนา เพราะสิ้นความเพลิดเพลินจึงสิ้นความกำหนัด เพราะสิ้นความกำหนัดจึงสิ้นความเพลิดเพลิน เพราะสิ้นทั้งความเพลิดเพลินและความกำหนัด จิตจึงหลุดพ้น เราเรียกว่าหลุดพ้นดีแล้ว เธอทั้งหลายจงมนสิการสัญญาโดยแยบคาย เธอทั้งหลายจงมนสิการสังขารโดยแยบคาย และจงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งสังขารตามความเป็นจริง เมื่อภิกษุมนสิการสังขารโดยแยบคาย และพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งสังขารตามความเป็นจริง ก็ย่อมเบื่อหน่ายในสังขาร เพราะสิ้นความเพลิดเพลินจึงสิ้นความกำหนัด เพราะสิ้นความกำหนัด จึงสิ้นความเพลิดเพลิน เพราะสิ้นทั้งความเพลิดเพลินและความกำหนัด จิตจึงหลุดพ้น เราเรียกว่าหลุดพ้นดีแล้ว เธอทั้งหลายจงมนสิการวิญญาณโดยแยบคาย และจงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งวิญญาณตามความเป็นจริง เมื่อภิกษุมนสิการวิญญาณโดยแยบคาย และพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งวิญญาณตามความเป็นจริง ก็ย่อมเบื่อหน่ายในวิญญาณ เพราะสิ้นความเพลิดเพลิน จึงสิ้นความกำหนัด เพราะสิ้นความกำหนัดจึงสิ้นความเพลิดเพลิน เพราะสิ้นทั้งความเพลิดเพลินและความกำหนัด จิตจึงหลุดพ้น เราเรียกว่าหลุดพ้นดีแล้ว ทุติยนันทิขยสูตรที่สิบจบ อัตถีปวรรคที่ห้าจบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้ คือหนึ่งอัตถีปสูตร สอง ปฏิปทาสูตร สาม อนิจจสูตร สี่ ทุติยอนิจจสูตร ห้า สมนุปัสสนาสูตร หก ขันธสูตร เจ็ด โสนสูตร แปด ทุติยโสนสูตร เก้า นันทิขยสูตร สิบ ทุติยนันทิขยสูตร มูลปัณณาสจบบริบูรณ์ รวมวรรคที่มีในมูลปัณณาสนี้ คือ หนึ่ง นกุลปิตุวรรค สอง อนิจจวรรค สาม ภารวรรค สี่ นตุมมหากวรรค ห้า อัตถีปวรรค รวมห้าวรรคเรียกว่าปัทมปัณณาส